เพื่อนๆเชื่อเรื่องพญานาคไหมครับ ผมเชื่อครับ และศรัทธาด้วย แต่ทราบกันไหมครับว่าความเป็นมาของพญานาคนั้นมีที่มาจากไหน สวัสดีครับ ผมวุฒินานาครับ จากช่อง Double Walk ที วี ยินดีต้อนรับสู่รายการอยากเล่า ตามที่กล่าวไว้ข้างต้นนะครับ ตำนานความเชื่อโบราณเกี่ยวกับพญานาคนั้น กล่าวว่าเป็นสัตว์ในตำนานที่หลายคนยังหาคำตอบไม่ได้ บางก็ว่ามีจริง บางก็ว่าไม่มีจริง แต่ในปัจจุบันก็ยังคงมีข่าวการพบเจออยู่บ่อยครั้งนะครับ บางก็เชื่อ บางก็ไม่เชื่อ แต่ก็ยังคงค้างคาใจหลายคนว่าสิ่งที่พบเจอนั้นคืออะไรกันแน่ ตามตำนานความเชื่อของพญานาคนะครับ มีความเก่าแก่มาก สืบค้นได้ว่ามีต้นกำเนิดมาจากอินเดียใต้ ด้วยเหตุที่ว่าทางภูมิประเทศทางอินเดียใต้นั้นเป็นป่า จึงทำให้มีงูอยู่ชุกชุม ดังนั้นทางอินเดียใต้จึงนับถืองูเป็นเทพเจ้าเลยนะครับ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็มีตำนานเรื่องพญานาคอย่างแพร่หลาย ชาวบ้านเชื่อว่าพญานาคนั้นอาศัยอยู่ในแม่น้ำโขงหรือเมืองบาดาล และเชื่อว่ามีคนเคยพบรอยพญานาคขึ้นมาในวันออกพรรษาอีกด้วย โดยมีลักษณะคล้ายรอยงูขนาดใหญ่ ลักษณะของพญานาคตามความเชื่อในแต่ละที่จะแตกต่างกันไปนะครับ แต่พื้นฐานจะมีลักษณะเป็นงูใหญ่ มีหงอนสีทอง มีตาสีแดง เกล็ดเหมือนปลา มีหลากสี แตกต่างกันไป ตามบารมีครับ นาคจะสืบเชื้อสายมาจากพญาเศรษฐนาคราช หรืออนันตนาคราช ผู้เป็นบัลลังก์ของพระวิษณุนารายณ์ปมนาถ ณ เกษียรสมุทร อนันตนาคราชนั้นเล่ากันว่า มีกายใหญ่โต มีความยาวไม่สิ้นสุด มีพันศีรษะ พญานาคตามตำนานปรัมปราของไทยนะครับ ใต้เมืองโพนพิสัย ลักษณะของอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคาย ที่ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขง ด้านหัวเมืองจะมีลำห้วยหลวงไหลออกมา เรียกว่า ปากห้วยหลวง ตรงข้ามกับอำเภอโพนพิสัยคือบ้านโดน ที่ขึ้นอยู่กับเมืองปากงึ้ม มีเรื่องเล่ากันว่าในหน้าแล้งจะมีหาดทรายขึ้นกลางแม่น้ำโขง แต่อำเภอโพนพิสัย หาดทรายจะขึ้นทางฝั่งลาวครับ บริเวณบ้านโดน มีหญิงสาวคนหนึ่งได้ลงไปตักน้ำเพื่อไปดื่ม โดยมีหาบคุแบกลงมาที่หาดทราย เมื่อลงมาแล้ว เธอก็ได้หายตัวไปอย่างลึกลับ เมื่อชาวบ้านลงมาเห็นก็พบแต่หาบคุ พ่อแม่ต่างก็ตามหากันแต่ไม่พบ จนครบเจ็ดวัน ก็คิดว่าลูกสาวได้จมน้ำตายไปแล้ว จึงจัดทำบุญอุทิศให้ ในตอนกลางคืน ก็มีหมอลำสมโภชจนเวลาถึงเที่ยงคืน ลูกสาวที่คิดว่าจมน้ำตาย ก็ปรากฏตัวขึ้นที่บ้าน ขณะที่ชาวบ้านกำลังฟังหมอลำอยู่นั้นทำให้แตกตื่นกันมาก บางคนคิดว่าผีหลอก สุดท้าย ลูกสาวจึงเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ฟัง หญิงสาวกล่าวว่า วันนั้นอากาศร้อนมาก น้ำดื่มหมดโอ่ง เมื่อลงไปเพื่อตักน้ำ เมื่อวางหาบคุลง ปรากฏว่ามีหมูตัวหนึ่ง เหมือนมันยกเท้าหน้าเรียกให้เข้าไป ตนจึงได้เดินเข้าไปหา แล้วหมูตัวนั้นจึงบอกให้หลับตา จะพาลงไปเมืองบาดาล เมื่อลืมตาขึ้น ก็พบว่าตนอยู่อีกเมืองหนึ่ง ซึ่งมีลักษณะเหมือนเมืองมนุษย์ มีดิน มีบ้านเมืองเรียงราย แต่ที่แปลกคือ ทุกคนจะนุ่งผ้าสีแดง มีผ้าพันศีรษะ โดยด้านหน้าจะปล่อยให้ผ้าห้อยลงเหมือนกับหัวงู เมื่อเดินตามหมูตัวนั้น ก็ปรากฏว่าได้กลายร่างเป็นคน และมีชาวบ้านเข้ามาถามว่า เจ้านำมนุษย์ลงมาทำไม ชายคนดังกล่าวจึงบอกว่า พามาเที่ยวดูเมือง เมื่อเดินไปรอบๆ แหงนมองท้องฟ้า พบว่าเป็นสีขุ่นๆ คล้ายสีของแม่น้ำ ชายคนนั้นบอกว่านี่คือเมืองบาดาล เป็นเมืองหน้าด่าน ส่วนเมืองหลวงยังอยู่อีกไกล ชาวบ้านจะมีงานสมโภชเมื่อถึงวันออกพรรษาของเมืองมนุษย์ ถือว่าตลอดสามเดือน เหล่าชาวเมืองจะจำศีลปฏิบัติธรรม เพื่อเป็นการบูชาพระพุทธเจ้า หลังจากเดินชมเมืองอยู่นาน ชายคนดังกล่าวก็พามาส่งณที่เดิม จากการเล่าของลูกสาว พ่อแม่พร้อมชาวบ้าน ได้จัดทำบุญสู่ขวัญ เพื่อเป็นการต้อนรับการกลับมา ต่อมาอีกเจ็ดวัน ลูกสาวก็ได้ล้มป่วยและเสียชีวิตในที่สุด และทั้งหมดนี้นะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะครับ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บสนุก ดอท คอม ครับ